ครับ
นมัสการค่ะปู่
เออเจริญ
โอปอเด้อปู่เบิกทรัพย์
เออว่าไง
ปู่ว่างไปจ้า
ปู่ว่างไหมครับ
อ๋อว่างแล้วว่างแล้ว
โอ้วันนั้นว่าจะโทรหาไม่ได้โทรครับผมติดภารกิจมาชลบุรีครับปู่
อ๋อเหรอ
ครับก็เลยไม่ได้โทรหาปู่นะครับ
ปู่ยังอยู่โคราชใช่ไหม
เออ
ปู่ป้าปู่อยู่ชัยภูมิ
โอ้ชัยภูมิ พระธุดงค์ชัยภูมิ
ฮะ
อ่าปู่ครับไอ้ที่ว่าปู่ที่ส่งลูกเรียนจนจบปริญญาเอกเนาะ
อืม
ใช่ใช่ไหมครับปู่
ก็ แค่รู้กันเลยจบตั้งนานแล้วหลายปีแล้ว
โอ้โหนึกว่าโทรผิดเบอร์
ไม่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 เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
<laughs> อ๋อ
โอ้ยละ
อันสิขอสูตรเต็มปู่แหมจ้า
อืม
ที่ว่าปู่ว่าอะไรนะ วันนั้นมีสิบสองหางบ่
อะไรนะเรื่องไอ้เลขเหรอ
ครับปู่ครับ
แต่ว่ายังไงอยากจะเพิ่มเติมยังไง
อ่าก็มี เอฟ ซี เขาขอมานะครับปู่
สูตรเต็ม
อ่าสูตรเต็มครับปู่ครับอยากได้สูตรสิบสองหางปู่ครับผม
เดี๋ยวหาก่อนเอาไว้ไหนเนาะวันนั้น
หาก่อน <laughs>
ทำแล้วด้วยว่าจะโทรมา
ครับเอ้าปู่ครับสูตรสูตรนี้นี่คือปู่ได้มาเนี่ยสามสิบสี่สิบปีแล้วใช่ไหมครับ
ก็นับเอาตั้งแต่ตั้งปีสี่ศูนย์น่ะ
อืม
กี่ปีแล้ว
ครับจังหวะบังเอิญที่ว่าปู่ขับแท็กซี่อยู่แล้วเขานั่งแท็กซี่เขาเลยให้สูตรปู่อย่างนี้เหรอครับ
ใช่คือมันวันนั้นวันนั้นเป็นวันอ่าที่เขาไม่เอารถเขาเขาบอกว่าเขาขี้เกียจจะไม่สนุกที่ว่ารถจะไม่ติดมากก็จะนั่งแท็กซี่เอาขี้เกียจเอารถออกมา
โอ้ครับ
เขาก็เลยมาเรียกแท็กซี่
ครับ
เรียกแท็กซี่แล้วแล้วก็มาเจอรถปู่เนี่ยแหละรถจะมาเจอ
ครับผม
ก็เออแต่เขาอัธยาศัยดี
ครับ
อ่าแต่อันนี้ on air หรือยัง on air ไหม
on air แล้วครับปู่ครับ
โอ้เหรอ
ครับผม
คงไม่คงบอกธนาคารไม่ได้เนาะน่าเกลียดเนาะมันดูไม่ดีเนาะ
ใช่ครับปู่ครับ
เออเพราะว่าเขาก็ก็คือบังเอิญวันนั้นฝนเอ่อรถมันติด
อืม
ครับ
เนี่ยเขาเลยนั่งคุยกันไปถามถามทุกสุขกันนี่แหละ
ครับ
เรื่องเรื่องเศรษฐกิจนี่แหละ
ครับผม
เพราะปีนั้นปีสี่ศูนย์นั่นน่ะปีฟองสบู่แตกอ่าก็ทักษิณเนี่ยแหละช่วยอ่ะ
ครับ
อืมก็เลยก็คุยกันไปมาก็
ค่ะ อันนั้นปู่เว้าให้ฟังแล้วเที่ยหนึ่งแล้วเนาะ
พอดี เออ
อืม
พอดีวันนั้นเป็นวันหวยออกด้วย
โอ้
<laughs> มือหวยออก
อ่าแล้วเราบอกว่า คนเราก็ อาศัย ทางลัดทางลัดไปบ้างเราก็พูดอย่างนี้
ครับผม
เออ เสี่ยงโชคหาลอตเตอรี่ไว้สักใบเผื่อ โชค ดีก็จะได้ อ่าแก้ขัดแก้จนมั่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็พูดไป
ค่ะ
ครับผม
อ๋อพี่ชอบเล่นลอตเตอรี่เหมือนกันไหนก็ก็เอาอยู่เหมือนกันครับก็ว่าอย่างเงี้ยแหละ
อืม เอาอยู่เลยเหรอครับปู่สูตรนี้
โอ้
หา
เอาอยู่เลยเหรอครับสูตรนี้
แต่วันพอพอพอพูดอย่างนั้นก็โอ้พอดี ผมมีสูตร ทำหวยนะที่เขาว่า
เออ
ว่ามันมันเป็นสูตรเป็นสูตรทำหวยของออกข้างล่างนะมันจะเข้าข้างล่างแต่ว่า
ครับ
มันก็ไปบนบ้างอะไรมั่งก็มี
ครับ
แต่พี่อย่าไปเล่นเยอะนะเขาก็ว่าอย่างนั้นแหละ
โอ้ ครับผม
อ่าเขาก็เลย อะไรเขาก็เลย อ่าพอดีเราก็มีกระดาษเดี๋ยวเขาก็ ทำให้ดู
อืม
พอทำให้ดูเสร็จแล้ว เขาก็บอกวงกลมให้ตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยมันจะมาบ่อยมากเพราะว่า พอ ไปถึงที่ทำงานเขาก็ลง ทีนี้เราก็ ขับรถไปเรื่อยแหละพอ พอถึงช่วงบ่าย พอดีเราก็เลยมีโอกาส เข้ามากินข้าวในบ้านเข้ามาบ้านก็เลย ก็เลยอ่า อ่าแม่บ้าน ถามว่า เอ้าแล้ววันนี้ไม่ซื้อมาจากเขาเหรอ แต่ก็เออพอดี ผู้โดยสารทำสูตรให้ก็จะลองดูอยู่เหมือนกันครับจดจดจดไปให้
ครับ
เขาก็ไม่ได้จดหมดทั้งสิบสองตัวเนาะ
ครับ
เราตรงนี้นั่นครับ กลับไปกลับมาก็อยู่ประมาณนี้แหละประมาณ หกตัวไว้ให้
อืม
ให้แม่บ้านไปส่งเครื่องมือให้มันจะใกล้จะออกแล้วเขาว่าตอนบ่ายมันก็ซื้อยาก
ครับ
แต่ก็เลยไปซื้อให้ไปซื้อ ปรากฏออกมามัน วันนั้นจำได้ว่ามัน มันได้อะไรอ่ะได้ ได้หก สองข้างบน ได้หกสองข้างบนแล้ว ข้างล่างมัน มันได้อะไร เพราะว่ามันถูกทั้งบนทั้งล่างอ่ะ
โอ
โอ้
้ แปลว่าสูตรแม่นคักเดะนี่เนาะ
ถ้า
ครับ
แค่สูตรนี้แหละ
ป๊า
แล้วก็อุ้ยดีใจใหญ่เลย
ด
แล้วจากนั้นปู่ก็ทำมาเรื่อยเลยใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่ทำมาเรื่อยแล้วก็ ก็มาไอ้เรื่องว่าส่งลูกจบเรียนเนี่ยมันมันก็ไม่ใช่ว่า
เราหาเงินด้วย
เออนั่นก็จุนเจือกันไปคือมัน
ใช่
หลังจากนั้นมามันก็หลังจากฝืดเคือง
ได้ตื่มกัน
ก็
มันก็ดีขึ้นมันก็ไม่ใช่ว่าแต่มันอย่างเดียวหรอกก็
ก็ ก็ก็คือว่า
คือว่าช่วงนั้นมันมันมาช่วย
ครับผม
ตัวนี้วิ่งเข้ามาช่วย
อ๋อถูกเลขได้มาช่วยตื่ม
มันก็
โอ้ถูก
กัน
ทำให้
ถูกเลข ถูกเลขมาช่วยเนาะปู่เนาะ
ความฝืดเคืองที่ โอ้ลองลองคิดดูดิ ไม่มีทุนอะไรอ่ะลูกชาย เรียนมหาลัยลูกสาวเรียนมหาลัย
ครับ
แล้วลูกคนเล็กเรียนอยู่ในกรุงเทพลองคิดดูแล้วกัน
ครับผม ก็เลย
ถ้าวันหนึ่งได้ต่ำกว่าห้าร้อยบาทก็ไม่พอ ไหนจะกับข้าวอีก
อ๋อ
เออ
เอ
<laughs>
อในกรุงเทพโอ้โหสู้ในกรุงเทพตั้ง หลายปีนะ
ครับ เป็นเป็นไงครับปู่สูตรสูตรได้ยังครับ
จนวันนี้
อืม
ปู่ครับ
อืม
ก็ถึงว่าหาอยู่เนี่ยมันไปไหนอ่ะ
โอ้ย <laughs>
ทำให้ไว้ให้แล้วนะ
ครับผมติดภารกิจมาชลบุรีคืนนั้นเลยครับปู่
เลยบ่ได้โทรเอาเราก็
เออ
ครับ
เอาอย่างนี้แต่ว่าถ่ายรูปไว้อยู่
ว่าง
ครับ
เดี๋ยวส่งเข้าใน
อ๋อส่งเข้ามาแล้วโอเคโอเคปู่เดี๋ยวเดี๋ยวลูกจะไปคัดลอกออกในนั้นออกมาก็ได้ครับ
โอ้เดี๋ยวๆเดี๋ยวๆเดี๋ยวจะจด จ้ะ
ส่งเข้าไปในไลน์ได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้ครับได้ครับปู่ครับ
ได้ได้ค่ะ
เพราะว่าไม่รู้ เอ๊ะหรือว่าโยมมาหาแล้ว เขาขอ
ปู่ปู่ส่งเข้ามาให้ผมแล้วเหรอครับผม
ยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยว
กำลัง กำลังสิส่ง
เออ มันไอ้นี่มัน มันวางสายมันต้องวางสายก่อนใช่ไหม
อ๋อจ้ะ
ครับอ๋อเดี๋ยวถ้าถ้าถ้างั้นเดี๋ยวปู่ส่งมาให้ลูกก็ได้นะครับ
ส่งตอนนี้เด้อปู่เด้อเดี๋ยวสิ
เออ
โอ
จด
เดี๋ยว
เคครับ
เลย
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะวางสายให้นะครับ
อืม
คุยได้เวลาแล้วก็มาอธิบายที่มาที่ไปของมัน
จ้ะ
โอ้ครับ
เข้าใจแล้วเผื่อ
ครับผม
คือ เอฟ ซี ที่ฟังอยู่ก็ อาจจะสนใจบ้างก็มีเพราะว่า สมัยทุกวันนี้มันก็ตัวนี้เขา มาเป็นที่หวังของของคนส่วนใหญ่อะเนาะ อ่า
นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ สำหรับพระธุดงค์ ชัยภูมิค่ะสำหรับแนวทางพระธุดงค์ชัยภูมิค่ะ ปู่ทรงมาแล้วเนาะจ้ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ทางช่องนี้เด้อค่ะนำเสนอเป็นแนวทางมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับแนวทางมีความเสี่ยงนะคะ